นี่เขาคน
อยู่สมัยเป็นเด็กน้อย
นี่คนจังซี่นี่
ใส่ต้นหอมหัวหอมนี่ใส่มันนี่
ต้นหอมนี่
นี
ได้ไหน่มันกันจังซี่เลยก็เนี่ยละ
หญ้าตัวนั้นหญ้า
ใส่รถ
งาเนี่ยละเป็นต้นหอม
ไหนไหนจังซี่ก็จังสั้นรถ
เออถ้ามึงจะใส่
นี่
นี่
ใส่ก็เอาหญ้าใส่ก็ได้หรอวะ
นี่ต้นหอม
ฮะ
บ่ยาก
โอ้เอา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 
บ่ยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหนักกว่าผมเลยผมว่า
อืมเอานี่
เอ อ
เออมากินบัดนี้
เออเอา
คลิปนี้ คลิปนี้บ่ถ่ายได้บ่บ่เล่นน้ำได้บ่
เฮ้ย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 
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่
สวัสดีครับผมเห็นหยังกันเนาะครับผม
มึงให้กูร้องเน็ตน้อยนึงร้องม้วนๆได้น้อยนึงได้บ่ล่ะ
โอ้
ตัดตอนเลย
เอาไว้เบิด
ได้เอาคน
เอาบ่เอาไหมบ่
เออเอาไปไปเอาไหม
บอกผมว่าได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วเนาะ
เอาไหมไม่ต้องตัดออกไปก่อน
เอาไปก่อน
ไปก่อนบ่เอาไหมบ่
เออเอาไหม
เออ
เอาไหม
โอ้ คืออยากโชว์เสียงอ่ะ
โชว์เสียง
อ่า
ได้มาพบคนงามโอ้ย
สวัสดีครับผม
บอกเอาเอาอันนี้เอาเอาไปลง
ลอกจักหน่อยนึงจักหน่อยนึงอ่ะ มึงบึกอีเลีย
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เออ
ได้มาพบคนงาม
เดี๋ยวก็สักเดี๋ยวขอเล่นกีตาร์จักหน่อยก่อน
อ่ะจะไม่
เออ
ว่ากูอีก
เฮ้ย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  เฮ้ย
เทพใช่ปะ
เออ
ดนตรีมา
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
บ้านนา
เฮ้ย
ผมสวัสดีครับผม
ตาหวานได้พบ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
น้อง
ครับผม
สวัสดีครับ
คืนนั้น
พอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หาแนวมากินนี่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มีอย่างมีอย่างกินเอ๊ะเขากำลังซ้อมเพลงกันอยู่นี่
เออเอา
แบบไหน
ว่าสิหาแนวมาก้อยสู่กิน
เออ กับแก้มบ่
อ๋อเออเออดีดีกำลังหิวเลยกำลังหิวกำลัง
เป็นไง
ลาบ
หิว
กำลังหิวเนาะ
เลือดเนาะลาบเลือดลาบเลือดนะแบบ
ได้ได้ได้ดูได้อยู่
มีไฟจุมีปะ
เออก้อยลาบเลือดดี
เออ
เอาก้อยก้อยก้อยโอเค
กว่าเออ
ยังก้อยยัง
ลาบเลือดสด
ก้อยก้อยลาบก้อยซอยจุซอยทางเอียงก็ว่าไป
ก้อยกุ้ง
ก้อยก้อย
ผิดผิดผิดทั้งคน
เออ
ก้อยปลา
ผิดทั้งครู
เป็นอย่าง
ก้อยบักแง้วกับก้อยบักไฟ
เอา
ฮะ
เดี๋ยวมาให้เบิ้งถ่ายอยู่นี่ละ
ก้อยจังไดล่ะ
อีหยังวะก้อยบักเงี้ยว
นี่
ก้อยบักแก้วก้อย
บ้าบ่วะ
ไฟ
เคยกินแตะก้อยหนึ่ง
ก็อาจจะแบบว่าแกะแล้วก็ย่ำแบบก้อยอาชีพ
นี่
เฮ้ย
นี่ก้อยบักไฟบักแง้วนี่
มันบ่แม่นไอ้บักแง้มันเป็นลิ้นจี้นี่
เออ
บักแง้ว
เอาลิ้นจี้มาก้อย
มึงก็เสลยเนาะ เขาเสลยถ่ายคลิปอยู่
เขาสิเสลยถ่ายคลิปอยู่
เอาเหรอ
ยังลบออกลบออก
โอ้ยลบออกนี่
เอาเห็ดก้อย
ลบออกลบออก
นึกว่า
ได้ล่ะวางกินทั้งเสียนะเดี๋ยวโอ้โหว่ามีแนวตั้งแนวหยังเลยบ่
บ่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 
โอ้ยสายกินมันเฮ็ดจังซี่บ่อยู่นี่
เอา
เฮ็ดมันดีๆกว่านี้
บ่กินยังสิละ
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอามาเดี๋ยวเฮียแกะซอยมา
อ่ะเดี๋ยวแกะแกะซอย
เอาเอาแกะซอยกัน
เอาเอา
มันบ่แล้วง่ายเด้นี่
เอาสิพากันแกะยังล่ะ
โอ้ยเนาะ เป็นหยัง
เที่ยงมวน
ใส่รถแล้วนี่
ฮะ
ใส่เลยใส่เลย
ฮะ
จังเสีย
โอ้ใส่สั้นเลยบ่
จังสีมันจังแซ่บนี่
อ่ะจังไดแล้วบัดนี้
ใส่ไปตัวปลาแดกลงไปนี่มันที่ยากอย่างนี้กล้วยซื้อไหม
ฮะ
นี่
โอ
จังสีรถแล้ว
แบ้บเนี้ย
จังสี
เดี๋ยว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 ไอ้
อันไหน
อุดรเขาให้กินยังสี่บ่
บ่หูแล้ว
โอ้จังสี่เลยบอกกินทั้ง
เอาจังสีแล้ว
บ่าวอุดรเฮ็ดไปทั่ว
เปลือกเลยบอก
นี่มันบ่
ทีบทั่วแดนเลยได้อบัดนี้
อืมจังสีรถแล้ว
บี
อ๋อเขากินยังเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิดก่อน
อุ้ย
บ่บ่มันเผ็ดเนี่ยเขากินยังเสียเนี่ยเนี่ย
บ้า
ยัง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 ใส่ไป ใส่
บ้าเฮ้ยเขาบ่ได้กินจังซั่น
หืม เขากินจังได
นี่นี่ใส่ลง้ไปนี่
โอ เอาสี่เลยบ่
เขายกถาดเทใส่
นี่
เอาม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 อส
นี่เลย
เหม็นเอามันคือเหม็นคือปลาแดกอะ
เอามามามา
เอา
เข้ามา มันก็ใส่ปลาแดกเนาะ
มันกับปลาแดกไอ้ปึก
นี่
หีปลาแดกอะ
นี่ใส่ไปนี่เห็นบ่
โอ้
โอ้คักบ่ล่ะ
สูตรใดวะเนี่ย
เออว่ะ
จังไดเนาะบัดนี้
สูตรใดวะสูตรใดเนี่ย
อ๋อสูตรนี่ข่อยเห็นเขาเฮ็ด
ยังไง
ข่อยเห็นเขาเฮ็ดอยู่สมัยเป็นเด็กน้อย
นี่เขาคน นี่คนจังซี่นี่
โอ้
ใส่ต้นหอมหัวหอมนี่ใส่มันนี่
ต้นหอมนี่ได้ๆมันกันจัง
นี่
หญ้าตัวนั้นหญ้า
ที่เรียกว่านี่ละงานี่ละเป็นต้นหอม
ใส่รถ ไหนไหนจังซี่ก็จังสั้นรถ
เออถ้ามึงจะใส่
นี่
นี่
ใส่ก็เอาหญ้าใส่ก็ได้หรอวะ
นี่ต้นหอม
ฮะ
บ่ยาก
โอ้เอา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 
บ่ยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหนักกว่าผมเลยผมว่า
เอานี่
เออ
เออมากินบัดนี้
เออเอา
คลิปนี้ คลิปนี้บ่ถ่ายได้บ่บ่เล่นน้ำได้บ่
เออ
ใครจะกินก็กินเลย
เฮ้ยอันนี้มันแก่ได้กินมาได้
เดี๋ยว
เอาบอก
เอาคน
คนคนเมื่อคืนนี่มีคนยางมา
กินเลย
ฮะ
ทางนี้หลายอยู่
กิน
อย่าเฝ้า
ซิมก่อน
เขาสิว่าหลอกลวงได เอฟซี
นี่มันมีแจวดิมันมีแจวนี่มันมีแจว
มันสิด่า
โอ
เขาว่างแจวลงไป้
อ้าวจังไหนปะนี่
เอาจิ้มไหนกินให้เบิ่งแน่
มันก็ก็ก็แกะไงแกะนี่
เอา
แกะเอาแกะ
แกะ
แล้วแล้วแล้วก้อยก้อยเฮ็ดหยัง
มึงเฮ็ดก้อยเฮ็ดหยังนี่
เออ
เอา
มีแจวอยู่ กูบักปึก
นี่ไหมจังสิไหมอืม
ปึกอีหลีสัว
จังสิไหม
สั้นบ่
มีแต่คนปึกนั่นแหละกินน่ะมีคนปึก
แม่นแม่นแกะแกะ แซ่บบ่ล่ะ
เอาคนมาฝึกใส่
แกะออก แกะออกแล้วจิ้ม
ฝึกจังซี่บ่
แม่น
แล้วจิ้ม
แม่นนี่
แล้วมึงสิก้อยให้มันเสียเวลาเฮ็ดหยังวะ
แล้วจิ้มเลยบ่เนี่ย
จิ้มเลย
เอาบ่แล้วแล้ว
แซ่บบ่
เพื่อหยัง
ฮะ
ไม่ละก้อยใส่หญ้าเพื่อ
อืม
เอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นพาเฮ็ดจังซี่แหมผู้เฒ่าแหม
เพื่อก้อยเฮ็ดหยัง
อืม
โอ้ผู้เฒ่าพาเฮ็ด
แม่น
เออก็แซ่บเด้อ
เพิ่นพากินบ่
แซ่บ
อืมผู้เฒ่าบ้านใด
เพิ่นบ่พากิน
เดี๋ยวเพิ่นพากินบ่
ถามแน่บ้าน
ไปเอิ้นผู้เฒ่ามาเบิ่งก่อนน่ะ
บอกบอกซื้อบ้านนะ
คนใด
โอ้ย
ผู้เฒ่าบ้านใด
บ้านบอก
ข่อยสิไปตามล่าผู้เฒ่า
โอ้จังซี่เลยบ่
เฮ้ยแซ่บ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 ใส่ได้อยู่
แซ่บ
เออแซ่บแซ่บ
เออ
อืมว่าเฮาตัวเนาะ
เออแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ล่ะ
เออ
เห็นบ่
ใส่ลองมือกันนะ
เอาลองเบิ่งนี่
ลองลองลองเดี๋ยวเบิ่งอยู่
บังแง้วบ่น่ะ
อืม
ฮะ
ก้อยแบบแนว
บังแง้วบ่
บักลิ้นจี เสลยแล้วบ่
คนโง่เอ้ย คนโง่เฮ็ดคนโง่กิน
อืม
สลัดผู้เดียวเนาะเจ้าเนาะ
มีแต่ควายแล้วนางกินอยู่นี่
มาบ่
หมาบักบอกกินเป็นหมา
อืม
คนกินยังเป็นควายเว้ย
อืม
พอละ
โอเคคัดแล้วบ่
ป้าข่อยเฮ็ดแปลกๆเนาะเดี๋ยวไอ้คลิปดีๆมีกับบ่เฮ็ดเดี๋ยวเพิ่นก็ด่า
โอ้ยเจ๊เจ๋งเลย
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับด่าเลยนะครับ
ด่านะ
ศูนย์ ด่าอย่างเงี้ยเนี่ย
คลิปดีๆกับพ่อเฮ็ดสิ
โอ้ อันนี้บอดเอาบาวอุดรเขาเฮ็ดกันสิบ่
ด่าด่าเลย
เจ้าบ่สาวดอนก็บ่เข้ากล้อง
เป็นยัง
พวกเขาหรอก
ย่านถึง
ก่อยๆฮู้วางสิข่อยก็บ่เขา
โอ้ยยังเป็นอย่างดอกเว้ย
เออเอารถเอา
เออ
ปวดประสาท
เด็ดบ่แซ่บเลยเนี่ย
ตาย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 
ขนาดบ่แซ่บเลยเนี่ย
สำนีเนาะ
อืม
โอ้ยเงียบไหล
พอใจแล้วเนาะบาวอุดรเนาะ
โอเคครับ
หนูกลับหนูกลับก็ได้ค่ะ
เออว่ะมันก็แซ่บคือแต่ว่า
เอาเอาเอาของเขา
มันแสบไหม
นี่บอกเนี่ยต่ำยังเข้าใจผมเลยเนี่ย
อืมข่อยกินให้เจ้าซื้อละ
ไอ้ดี
หือก็แซ่บอีหลีแซ่บครับ แต่ว่าเฮาเฮาเฮาจะไปกินพวกหญ้า
เดี๋ยวพี่
เฮามาจิ้มแจ่วกิน
จิ้มดิกินรวด
คันกินยาเด้
เอากันนั่งกินสองคนได้ปะเนี่ย
คันกินยาเขาจะว่าเป็นหยัง
หืมเป็นแมว
เป็นเป็นแมวน้อยกระต่ายกระต่ายน้อย ไปแล้วพี่น้อง สงสัยสาวโดนบ่มาย่านถือด้า โอเคครับผม
บ่นี่เฮียเราเฮ็ดหยังนะ
เอ้า
นั่นน่ะ
บ่มีน้ำกินวะเอ้า
เราเฮ็ดหยังอยู่นะ
คือบ่เอาน้ำมากินเอ้า
น้ำล้างมือ
เอาสิโอ้ย เฮ็ดไปเนาะเจ้าเนาะ
แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่เขาว่าสิเอาของมาเล่นมานี่เขาเขากินได้อยู่เด้
ได้อยู่
เขาสิล่างแล้วก็ เนี่ยเขาเก็บไปให้เจ้า แน่นอนล่ะ
งานเอามาเล่นซื้อๆ
เดี๋ยวคนสิดราม่าเด้อนั่นว่าเนี่ยเขาเก็บไปก็กินคือเจ้า
เก็บไปให้เขา
ล่างแล้วกัน